สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ คลิปใหม่นะครับ ก็มาถึงคิวของ ผ่าท่อ ของเจ้า RE Bullet Trial นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะผ่าท่อตัวนี้ แล้วก็ จะทดลองนะครับ ก็คือเหมือนเดิมใส่สูตรของผมเข้าไปนะฮะ แต่ว่า ยังไม่รู้นะครับว่า โทนเสียงกับ Bullet Trial เนี่ย เสียงจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว ไปชมคลิปที่ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจผ่าท่อนะฮะ ทักไลน์ ID มา ID Line นะครับ Doppakin DOPPAKIN นะครับ พิมพ์เล็กติดกันหมดเลยนะฮะ ก็ทักมาคุยรายละเอียดกันก่อน แล้วก็อย่าทักมาตอนกลางวันนะครับ ถ้าตอนกลางวันผมทำงานเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะตอบนะครับ เพราะว่า ถ้าผมตอบลูกค้าเนี่ยคือลูกค้าทักมาเยอะมาก แล้วถ้าผมตอบเนี่ย ผมคงไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ขออนุญาตแป๊บนึงนิดนึง ให้ ทักมาในตอน ประมาณทุ่มนึง2 ทุ่มขึ้นไปนะครับ ก็ช่วงนั้นผมจะมีเวลาตอบ แต่ถ้าเกิดช่วงกลางวันเนี่ย บางทีผมจะได้มาอ่านไลน์ทีก็ตอนที่ผมพักนะฮะ แต่ถ้าเกิดผมทำงานอยู่เนี่ยผมจะไม่อ่านไลน์ผมจะทำงานนะครับ โอเค ก็ถ้าสนใจก็ ทักมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ โอเค จากนี้ไป ก็ ไปชมคลิปเสียงนะครับ ท้ายคลิปนี้อ้ออย่าลืมนะฮะ ในการฟังเทสเสียงทุกครั้งนะครับ ให้ฟังจากหูฟัง มันจะได้เสียงที่สมจริงประมาณ 85-90 95% ประมาณนี้ ความดังกับความทุ้มต้องบวกเพิ่มไปอีกประมาณ 15-20% นะครับ โอเค ไปชมกันฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ คือท่อตัวเนี้ย มันเป็นท่อยาวนะครับ ยาวคือความยาวจาก เนี่ยยาวมากนะครับ ผมก็เลยต้องตัด ในการตัดคือต้องตัด3ส่วนคือส่วนหน้านะครับ เพื่อทำส่วนหน้า มาตัดช่วงมันจะมีแผ่นกั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้3ที่ และพอมาช่วงตัวลึกเนี่ย ผมจะต้องตัดตรงนี้ เพราะว่าผมจะต้อง มาทำงานฝั่งทางนี้แทนเพื่อให้มันง่ายในการตัดแผ่นกั้นข้างในนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่อตัวนี้ทำยากตรงที่แผ่นกั้นเนี่ยมีความหนานะครับ มันตัดยากมากคือ ความหนาของแผ่นกั้นเนี่ยประมาณ2มิล แล้วก็มีท่อซิกแซกเนี่ยอีกประมาณ ทะลุมาถึง3ชั้นนะครับมันก็เลยทำยากนิดนึง แล้วก็มาตัดส่วนปลายคือท่อใบนี้ผมจะต้องตัด1 2 3นะครับต้องตัด3ส่วน ถึงจะทำได้นะครับแล้วก็ส่วนเนี้ยเป็น catalytic ที่ยาวมากนะครับยาวจากเนี้ยมาถึงเนี้ยฮะ catalytic นะครับยาวประมาณครึ่งท่อเลย มันก็เลยทำยากนิดนึงนะครับ มันก็เลยต้องใช้เวลาเยอะด้วย โอเคครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ ที่จะผ่าท่อนะครับ ก็ ทัก LINE ID มาได้นะครับ ID Line DOPPAKIN นะครับ DOPPAKIN เป็นพิมพ์เล็กติดกันหมดเลยนะครับแล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ชมคลิปต่างๆของช่องนะครับแล้วก็เผื่อมี คลิปที่เกี่ยวกับรถรุ่นของเพื่อนๆนะครับจะได้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อมีเจอปัญหาถ้าผมเจอปัญหาอะไรถ้ามันน่าสนใจคือผมก็จะทำคลิปลงนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก่อนที่จะชม คลิปเสียงท้ายคลิปนะครับก็ให้ ฟังจากหูฟังหรือลำโพงที่มีซับเบสหน่อยนะครับเสียงมันจะได้สมจริง ฟังจากหูฟังหรือฟังลำโพงเนี่ยเสียงจะสมจริงประมาณ 85-95% นะครับยังไม่ 100% ต้องบวกความดังแล้วก็ความทุ้มเพิ่มไปอีกประมาณ 15-20% นะครับ จะได้เสียงที่สมจริงนะครับต้องบวกเพิ่มดู โอเคครับก็เดี๋ยวจากนี้ ก็ไปชมคลิป เสียงท้ายคลิปกันครับ
ครับมาฟังเสียง Bullet Trail 500 ผ่ากันนะครับ เน้นต้นไม่ดังมาก